วันนี้มาติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ครับ 350 วัตต์ เอาจากช่าง เดี๋ยวจะติดบนหลังคานะครับ เจ้าของบ้านมีแผงเดิมแต่แผงเสียนะครับ แผงมาเปลี่ยนใหม่ กำลัง แกะ มันจะโดนน้ำมานิดหนึ่ง
โดนน้ำแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปขอเพลงหน่อยเด้อ
โดนน้ำ
ผู้หญิงลายมือน่ะอย่าลืมเด้อ
โอ้อยากได้ผู้หญิงหลายมือโอ้ครับได้ครับเดี๋ยวเปิดให้
ใช่
แฟนเพลง
เป็นยังไงเนาะผู้หญิงลายมือนี่
ขอเพลงด้วย
นะ
สิริพรอำไพพงษ์
ก็อย่างเช่นขอจับมือหลายๆคนอย่างนี้นะ
<laughs>
แยกเป็นหนึ่ง
เอ้าก็เห็นเมื่อเพลงไม่เคยฟัง
มาแล้วครับ
ถ่ายดูตำหนิหน่อยนะครับ มาดูก่อน
เป็นยังไงบ้าง แผงใหญ่สะใจ ใหญ่กว่าแผงเดิม
โอเคของใหม่
ตัวนี้แผงเดิมครับ แผงเดิมที่เสีย แผงเดิมที่เสียนี่จะเห็นนะมีรอยไหม้นะรอยไหม้ตามร่องนำไฟต่างๆครับ แผงเดิม ครับในส่วนนะครับ ข้างในก็ จะมีชุด charger ครับ อินเวอร์เตอร์ แปลงไฟ 220 โวลต์ ก็แบตเตอรี่ครับ นี่คือเจ้าของบ้าน มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับก็มาเสริมให้ แผงโซลาร์เซลล์ ติดตั้งบนหลังคาครับ
นี่ไม่ตกแล้วใช่ไหม ทำไมวางลงข้างบนทางนี้อีกที
เสร็จแล้วครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ โดยช่างหนึ่งครับ ไฟโซลาร์เซลล์ 14.2 กำลังชาร์จแบตเตอรี่ อินเวอร์เตอร์ ลองใช้ ทีวีดาวเทียมพัดลมครับ
มันเท่มากเดี๋ยวนี้ จะเป่ามากเออ ให้มันเต็มก่อน ไอ้นี่มันไม่เกี่ยวกับ